คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลัง
4 ธันวาคม
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรในส่วนของดับหน่วยล่าง2ตัวนะครับ สูตรที่1นะครับ ดับหน่วยล่าง2ตัวสูตรที่1นะครับสถิติก็30งวดการคำนวณนะครับ เราก็มาดูนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่16ธันวาคมปี62
ชุดนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก โคโมโด สัตว์ประจำถิ่นที่มีจำนวนมาก
16ธันวาคม62นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของสถิติ ในส่วนของการคำนวณนะครับ 16 ธันวาคม 62 เรามาดูครับ ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2เห็นไหมครับ 9 2 18 18บวก7ครับ เป็น 25 ใส่ 5 5บวก9 5บวก9เป็น 14 ครับ ใส่ 4 ได้ดับเลข 5 และเลข 4 นะครับ ดับในหลักหน่วยล่างนะ เลข 5 กับเลข 4 ครับ ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ 30 ธันวาคมครับ คำนวณได้เลข 7 และ 6 ครับ 7 และ 6 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 17 มกราคมครับ17 มกราคมปี 63 นะครับ คำนวณเลขดับได้เลข 1 และ 0 1 และ 0 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 1 และเลข 0 นะครับ 1 และ 0 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 62 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 5 และ 4 5 และ 4 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม1 มีนาคม663คำนวณเลขดับได้เลข5และ4 5และ4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 มีนาคม63ครับคำนวณเลขดับได้เลข5และ4 5และ4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 พฤษภาคม63คำนวณเลขดับได้เลข7และ6ครับ7และ6นะครับ7และ6นะเรามาตรวจสอบ ในงวดถัดมานะครับ7และ6นะเรามาดูครับ7และ6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ1 มิถุนายน1 มิถุนายน63 1 มิถุนายน63ครับคำนวณเลขดับได้เลข7และเลข6ครับ7และ6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 มิถุนายน63คำนวณเลขดับได้เลข5และ4 5และ4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ1 กรกฎาคม63คำนวณเลขดับได้เลข1และ0 1และ0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 กรกฎาคม63คำนวณเลขดับได้เลข1และ0 1และ0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ1 สิงหาคม63คำนวณเลขดับได้เลข3และ2 3และ2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 สิงหาคม63คำนวณเลขดับได้เลข3และ2ครับ3และ2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ1 กันยายน63ครับ1 กันยายน63คำนวณเลขดับได้เลข5และ4นะครับ5และ4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 กันยายน63คำนวณเลขดับได้เลข7และ6ครับ เลข7และเลข6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมานะครับ1 ตุลาคม63ครับ1 ตุลาคม63คำนวณเลขดับได้เลข3และ2 3และ2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ16 ตุลาคม63ครับ16 ตุลาคม63คำนวณเลขดับได้เลข7และ6ครับ7และ6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ1 พฤศจิกายน63ครับ1 พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับได้เลข5และ4 5และ4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างในงวดถัดมานะครับ16 พฤศจิกายน63 16 พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับได้เลข9และ8นะครับ9และ8ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่าง นะครับ1 ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข5และ4 5และ4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่าง16 ธันวาคม63 16 ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข3และ2 3และ2นะเรามาตรวจสอบกันครับ สักครู่นะครับ3และ2ใช่ไหม3และ2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ30 ธันวาคม63 30 ธันวาคม 63 ครับ นะครับคำนวณเลขดับได้เลข9และ8ครับดับหน่วยล่างนะ9และ8 9และ8ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่าง17 มกราคม 64อันนี้ปี 64 นะ หลักร้อยคูณ2 9 2 18 18 18บวก7ครับ18 19 20 21เดี๋ยวกันนะก็3 2โทษทีหลักร้อยคูณ2 3 2 6 6บวก7 6 7 8 9 10 11 12 13 13ใส่3 3บวก9คงที่3บวก9เป็น12ใส่2ได้ดับกับ3และ2นะครับ3และ2ลองดูครับ
มาที่ในภาพรวมค่ะวันนี้สบค
3และ2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ
ที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือพื้นที่สี
ต่อมาครับ1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์นะครับ3คูณ2เป็น6 6บวก7เป็น13ใส่3 3บวก9ครับเป็น12ใส่2ได้ดับ3และ2นะครับเรามาดูต่อนะครับ3และ2นะ3และ2 16กุมภาพันธ์ครับ
เป็นยังไงแล้ว
เมื่อกี้ดับ3และ2ใช่ปะเลข3กับเลข2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างนะครับในงวดถัดมานะครับ16กุมภาพันธ์63ครับ16กุมภาพันธ์64ขออภัยครับ6คูณ2เท่ากับ12 12บวก7เป็น19ใส่9 9บวก8เป็น10 9บวก9ครับ9บวก9เป็น18นะครับได้ดับ9และ8นะครับ9และ8นะครับลำดับครับ1มีนาคมครับ1มีนาคมอันนี้เมื่อกี้ได้ดับ9และ8ใช่ปะ9และ8ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมาครับ9และ8ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ1มีนาคมครับออก8 3 5 5 3 8 2 3 7 3ครับหลักร้อยคูณ2 5 2 10 10บวก7เป็น17ครับใส่7
ภาพของคุณพยาบาล
7บวก9 7บวก9เป็น16ครับใส่6ได้ดับ7และ6ครับ7และ6เรามาดูนะครับ7และ6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับหน่วยล่างเลข9ครับมันออก19ไงนะครับ7และ6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างนะครับ16มีนาคมครับออกไป9 0 4 2 2 2 1 9นะครับ หลักร้อยคูณ2 4 2 8 8บวก7 8บวก7เป็น15ใส่5 5บวก9เป็น14ใส่4ครับได้ดับ5และ4 5และ4นะครับลองดูครับ5และ4นะครับเลข5สะดุดนิดหน่อยนะครับแต่เลข4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมา1เมษายนนะครับ4 7 2 2 7 0 2 7 0 5นะครับหลักร้อยคูณ2นะครับหลักร้อยคูณ2 2คูณ2เป็น4 4บวก7นะครับ4 5 6 7 8 9 10 11 11ใส่1ใช่ไหม1 1บวก9คงที่เป็น10ใส่0ได้ดับ1และ0นะครับ1และ0เรามาดูนะครับ1และ0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างนะครับ เห็นไหม ต่อมาครับ ต่อมา 16 เมษายนครับ 16 เมษายนนะครับ หลักร้อยคูณ2 7 2 14 14บวก7ครับ14 14บวก7เป็น21ใส่1 1บวก9คงที่เป็น10ใส่0ได้ดับ1และ0นะครับ1และ0นะ เรามาดูนะครับ ดับ1และ0 1และ0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ2พฤษภาคมมันออกอะไร5 0 1 2 7 2 2 9 1 8ใช่ไหม เลข1กับเลข0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างครับ นะครับ ต่อมาเรามาดูนี่ครับ2พฤษภาคมนะครับผมคำนวณเสกกระดาษเป็นนี้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าเดี๋ยวขยายกระดาษเป็นใหญ่เกินเดี๋ยวคุณขยายเอาแล้วกันนะ หลักร้อยคูณ2 2คูณ2เป็น4ใช่ไหมครับหลักร้อยคูณ2 2คูณ2เป็น4 4บวก7 4 5 6 7 8 9 10 11 11สักครู่นะครับ11ใส่1นะครับ1 1บวก9คงที่เป็น10ใส่0
โควิด-19 ในมือของเศรษฐกิจ
ได้เลขดับในหลักหน่วยล่างเลข1กับเลข0โอเค capture นะครับ1 2 3 capture
ไปฟังรายละเอียดกันนะคะ
นะครับ อันนี้ดับในส่วนของหลักหน่วยล่างครับ ดับในส่วนของหลักหน่วยล่าง2ตัวนะครับสูตรที่1นะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่16ธันวาคม62นะครับ30งวดครับการคำนวณนะครับ ก็สามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับในการตัดเลขนะครับ ก็ดูเสร็จอะไรเสร็จนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ Facebook ด้วยนะครับแบ่งปันเป็นกุศลทานแก่ท่านอื่นได้รับชมด้วยนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีครับสวัสดีครับ